สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Doomsday Tank Zombie นั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผู้เล่นจะได้ขับรถถังนะครับทำการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้อะไรแบบนี้ด้วยนะมาในแนวที่แบบแตกต่างนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวเกมนะครับจะรวมแนว Doomsday เข้าด้วยกันนะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและ รูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับเราจะมาทำภารกิจนะครับต่อสู้กับเหล่าซอมบี้กันนั่นเองคุณผู้ชมครับเราเห็นแล้วเนาะมีซอมบี้กันเต็ม map เลยนะครับเราจะทำการเข้าไปทำลายนะก็จะเป็นรถถังแบบนี้ นี่ก็จะมีการบังคับเนาะ D-pad ต่างๆนะครับในการ control นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือตรงนี้มันจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆตัว map หนึ่งนะครับที่ผู้เล่นต้องลงมาทำการต่อสู้นะครับ นี่ครับจัดไปหน่อยนะอยู่เฉยๆนี่แหละผมว่ามันโอเคสุดแล้ว เพราะว่าเกมรถถังนะครับหรืออะไรแบบนี้นะครับมันจะ slow ตอน battle นะครับเพราะว่าปุ่มไอตัว ยิงนะครับมันจะ cooldown นี่มีซอมบี้มาด้วยโอ้โหโดนไหมนะอีกนิดเดียวนะครับคือมัน cooldown เนี่ยต้องรอสีเขียวๆเต็มก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยไป จัดไปนะ เรามาป่วนครับอันนี้จะเป็นโรงงานซอมบี้นะที่แบบเขาเอาซอมบี้มาใช้แรงงานนะ โอ้ my god ไม่ใช่แต่เขานะเราก็เอาซอมบี้มาใช้แรงงานเหมือนกันทุกผู้ชมครับอืม โหจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยอู้ม รักษาทันไหม ไม่น่าทันครับตูมไปเป็นอมตะหรือไงวะ <laughs> เนี่ยมันเป็นอมตะหรือมันยังไงเนี่ย คือมันยัง cooldown อยู่นะแต่ว่าเหลืออยู่ 0.4% นะครับ เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวรอดู 50% ตรงนี้เรามันบวกกระสุนเพิ่มอย่างเดียวเหรอ มันฮิลตัวเองได้ไหม หรือเราจะไปแบบนี้เหรอ ไปทั้งๆแบบเนี้ยนะ ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเวลาในแมตช์เนาะอยู่ที่ประมาณ10 กว่าวินะครับ8
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เราจะกลับไปที่บ้านกันนะแล้วคือเรามาออกมาตามหาผลึกตัวเนี้ย แล้วก็เราจะกลับไปที่บ้านกันนะครับนี่เราได้ผลึกเรียบร้อยแล้วนะครับได้ผลึกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะกลับไปที่บ้านกันเนาะ ก็ตัวนี้นะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะนี่ครับอันนี้จะเป็นเหมือน ตัวบ้านหรือ shelter เรานะครับ นี่ครับมี robot ที่เป็นผู้ช่วยนะครับ เราทำการใช้พลังงานนะครับซอมบี้ในการปั่นไฟปั่นอะไรให้เรานะท่านผู้ชมครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดนะครับดูนะว่าเราจะได้ item อะไรแบบนี้เพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นบูปิน นะครับหรือว่าเพชร ก็มีนะ ดูที่ robot ให้ทำอะไรต่อนะครับด้านขวามือตรงนี้นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ หาบูปินมาใช้นะครับทำการซ่อมในส่วนของตัวไอเทมต่างๆภายในเกมด้วยนะ แล้วก็ตัวเกมนี้มันจะมี map ด้วยนะครับ map แยกย่อยเหมือนพวก Last Day อ่ะ กดด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมี map แยกย่อยอ่ะเหมือน Last Day เลยอันนี้บ้านของเรานะครับที่เราผลิตรถถังทำการซ่อมแซมรถถังต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วก็พื้นที่โดยรอบข้างนอกนะครับจะมีผู้เล่นอื่นนะครับจริงๆอ่ะตัวเกมนี้มันออกแนวแบบ Survival ก็ยังไม่แบบ 100% นะครับออกแนวรถถังก็ไม่ 100% นะครับแต่ว่ามันมีแนว RTS มาผสมด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะมีผู้เล่นอื่นอยู่ในนี้นะครับที่เราสามารถเข้าไปทำการต่อสู้ได้แล้วก็เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมได้นะ เนี่ยก็จะเป็นไอเทมแบบนี้นะครับที่เราสามารถติดตั้งลงไปได้นะ อันนี้เราก็สามารถติดตั้งไปได้ถ้าเรามีในส่วนของตัวสกุลทองนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ลงไปใน map นะครับทำการสู้กันนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ นี่มา เล็งกันหน่อยเล็งกันหน่อย นั่นไง ตูมอ้าว อ้าว เข้าไปแล้วนะครับ บางประเทศนะครับเขาก็มีบาเรียนะ นี่ไงโอ้ใกล้ๆเราเรียบร้อยไปละ โดนเข้าไปแล้วนะครับ นี่ไงนี่ไง ตูม เดี๋ยวรอกันข้างหลังนะมีข้างหลังด้วยนะครับ รอก่อนรอก่อนรอก่อน ตูมนะครับเขาจะยังไง โอ้มาอะไรเขาเพิ่งเห็นเราไง เรียบร้อยสวยงามไปเลยไปเก็บไอเทมกันครับ เรามาเพื่อเก็บผลึกอย่างเดียวเลยนะจริงๆรอผู้เล่นอื่นแบบ ออกล่านะจริงๆอ่ะตัวเกมมันก็กึ่งๆ survival ใช่ไหมจากเราเล่นคนน่ะ มาเล่นรถถังเอาชีวิตรอดนะครับเพื่อทำการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะ ทำการซ่อมก่อนแล้ว โอเคเฮ้ยผลึกผลึกผลึก โอ้ my god โดนอะไรวะทีเดียวเลย respawn ใหม่ พอ respawn ใหม่มันจะมี barrier นิดนึงนะครับ นี่ โดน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 เดี๋ยว คราวนี้มันกำลังฮิวอ่ะ กำลังฮิวอ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเก็บไอเทมก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งยิงผมโอ้โหแม่งก็ถึงไอเทมนิดนึงอยู่แล้วนะครับ คือเราสามารถเล่นตรงเนี้ยได้เรื่อยๆนะครับมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ2นาทีนิดๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไอซอมบี้นี่ชนแล้วจะได้อะไรไหม ชนแล้วจะได้อะไรไหม เนี่ยเรียบร้อยครับ ได้ไอเทมเหมือนกันนะ เนี่ยครับ ไม่ต้องต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแล้วก็ เอาไอเทมตรงนี้ นี่ คือมันมารุมมาตุ้มกันไปหมดเลยนะ เนี่ยมันแบบมารุมมาตุ้มกันไปหมดเลย นี่โดนเข้าไปครับผม เนี่ยข้างหลังผมแน่เลย เนี่ยเห็นปะ อยู่ด้านซ้ายมืออีกลำหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งดิไม่ใช่อีกลำหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็เพิ่ง respawn มา ไปอีกแล้วเหรอวะ <laughs> คือมันมารุมมาตุ้มมากเลย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลานะครับผมก็ประมาณนี้นะเราจะได้ตัวผลึกมาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องทำการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นด้วยนะ มาในแนวที่เป็น Doomsday แปลกๆนะปกติ Doomsday มันจะเป็นแนวSurvival ผสม RTS นะครับส่วนใหญ่นะถ้าเกมที่ตั้งชื่อว่า Doomsday นะที่เป็นซีรีส์เกมประมาณนี้ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราทำการอัปเกรดรถถังนะครับเราเอา ตัวผลึกอะไรแบบนี้ใช่ไหมมาทำการอัปเกรดนะ จริงๆก็คือตัว gem ด้านขวาบนนะครับ อัปเกรดนะ สามารถอัพได้แบบรุนแรงนะครับก็หลักๆการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีตัว cutscene นะครับ เพิ่มเติมมานะ นี่คือทำธีมมาแบบ survival จัดๆเลยนะทำการนั่งซ่อมวิทยุอยู่นะครับมีคลื่นวิทยุมา แล้วก็ทำการซ่อมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตัว radio นะครับ นะกดไป เปิดมาได้อะไรโอเคได้ item นะ เราสามารถทำการอัปเกรดเนาะแล้วก็รถถังในเกมนี้นะครับมีให้เราปลดล็อกเพิ่มเติมด้วยนะ คือมาเล่นเกมรถถังเอาชีวิตรอดกันนะครับเพื่อทำการฟาร์มทรัพยากรต่อสู้กับผู้เล่นอื่นหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มี quest ให้เล่นนะ เล่นตาม quest ตามภารกิจไปเลยนะครับเขาให้เราไปทำอะไรนะเราก็ไปนะเขาให้เราไปตรงนี้เราก็ไปนะครับท่านผู้ชมครับคือแค่ย้าย map มาเล่นนะ นี่ครับมีซอมบี้นะเรามากับรถถังเหมือนเดิมนะครับ นี่พี่มาด้วยน้องอะไรประมาณนี้นี่เราจับมือร่วมกันนะครับ แล้วก็เอารถถังไปสู้กับซอมบี้ <laughs> มันมาในแนวที่แบบมันก็โอเคนะท่านผู้ชมครับ แปลกๆดีนะ มาในธีมแปลกๆดีแต่ผมว่ามันก็โอเคประมาณหนึ่งนะ นี่ครับ นี่ เรามาดูกันครับผมนี่ โอเค นี่ครับ นี่ครับผมแล้วก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ จัดไปวัยรุ่น จัดไปเรื่อยๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ